สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูธัญชนกศรีอำไพนะคะ หรือครูหยกค่ะ เป็นครูผู้สอนในรายวิชาการงานอาชีพระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ในครั้งนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการถนอมอาหารค่ะ โดยมีหัวข้อดังนี้นะคะ ความสำคัญของการถนอมอาหาร การเน่าเสียของอาหาร และหลักการถนอมอาหารค่ะ โดยตรงกับมาตรฐานการเรียนรู้ง 1.1 นะคะ และตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ครั้งนี้นะคะ 1. นักเรียนเห็นความสำคัญของการถนอมอาหาร 2. นักเรียนอธิบายสาเหตุการเน่าเสียของอาหารได้ค่ะ 3. นักเรียนบอกหลักการถนอมอาหารได้ 4. นักเรียนมีคุณธรรมและลักษณะนิสัยในการทำงานที่ดีค่ะ และข้อ 5 นะคะ นักเรียนรู้จักใช้พลังงานทรัพยากรในการทำงานอย่างคุ้มค่าและยั่งยืนเพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะ นักเรียนเนี่ยเคยรู้จักวิธีการถนอมอาหารนะคะ หรือว่าเคยใช้วิธีการถนอมอาหารวิธีใดกันมาบ้างไหมคะ วิธีการตากแห้งใช่ไหมคะ เราเอาอะไรไปตากแห้งได้บ้างคะอาจจะเป็นกล้วยตากใช่ไหมคะ หรือว่าเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะนำไปตากแห้งได้นะ มีอะไรอีกบ้างคะ การเชื่อมนะคะ มีอะไรอีกไหมเอ่ย การรมควันนะคะ อันนี้เราอาจจะเคยได้ยินกันบ่อยๆใช่ไหมคะ ไส้กรอกรมควันที่เราไปซื้อกันตามห้างสรรพสินค้าต่างๆเนาะ มีอะไรคะ การแช่อิ่มนะอันนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นพวกผลไม้ใช่ไหมคะ ที่เรามาแช่อิ่มกันนะคะ ขออีกหนึ่งข้อค่ะ การดองนั่นเองนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ นักเรียนเนี่ยก็พอที่จะรู้จักนะคะ วิธีการถนอมอาหารกันไปบ้างแล้วนะคะ ทีนะคะคุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนนะคะ ลองช่วยกันคิดสิคะว่าในท้องถิ่นของนักเรียนนะคะ มีอาหารชนิดใดบ้างที่สามารถที่จะใช้วิธีในการถนอมอาหารนะคะ เพื่อที่จะเก็บอาหารเหล่านี้เนี่ยไว้ได้นานมากขึ้นนะคะ แล้วนักเรียนเนี่ยใช้วิธีการถนอมอาหารวิธีใดนะคะ เราไปเริ่มกันอันแรกเลยค่ะ กุ้งใช่ไหมคะ นักเรียนนำกุ้งไปทำอะไรคะ นำมาผึ่งแดดนะคะ แล้วก็จะได้เป็นผลิตภัณฑ์อะไรเอ่ย เป็นกุ้งแห้งนะคะ อันต่อมาเลยค่ะ ปลาช่อนนะคะ นักเรียนเอาปลาช่อนไปทำอะไรคะ นำไปผึ่งแดดเหมือนกุ้งเลยนะคะ แล้วผลิตภัณฑ์ที่ได้ล่ะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อะไรเอ่ยนำไปผึ่งแดด เป็นปลาช่อนแดดเดียวใช่ไหมคะ ขอเป็น อย่างอื่นบ้างค่ะ นอกเหนือจากประเภทเนื้อสัตว์ค่ะ ผลไม้ใช่ไหมคะ ผลไม้ต่างๆ นักเรียนนำไปทำอะไรคะ นำมาอบนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น ผลไม้อบแห้งค่ะ ไข่นะคะอันนี้น่าจะเป็นอาหารที่กินกันทุกบ้านเลยค่ะ เรานำไข่มาทำอะไรคะ นำมาหมักดองนะคะ แล้วผลิตภัณฑ์ที่ได้ล่ะคะ เป็นไข่เค็มใช่ไหมคะ ขออีกหนึ่งข้อค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ขิงนะคะ เรานำขิงมาทำอะไรคะ นำมาหมักดองเหมือนกับไข่เลยนะ แล้วผลิตภัณฑ์ที่ได้ล่ะคะ จะเป็นอะไรเอ่ย เป็นขิงดองนั่นเองนะคะ โห เก่งมากๆเลยนะคะ นักเรียน เรามาดูความสำคัญของการถนอมอาหารกันบ้างนะคะ การถนอมอาหารเนี่ยเป็นวิธีการทำให้อาหารประเภทพืชและเนื้อสัตว์นะคะ สามารถที่จะเก็บไว้ได้นานกว่าปกติค่ะ โดยที่ไม่เน่าเสียนะคะ แล้วก็คงสภาพใกล้เคียงกับของสดนะคะ มีคุณลักษณะเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคค่ะ การถนอมอาหารนะคะ มีความสำคัญต่อชีวิตมนุษย์หลายประการมากเลยนะคะ โดยจะแบ่งได้ดังต่อไปนี้ค่ะ 1เลยนะคะ เป็นการเก็บรักษาอาหารเนี่ยให้คงสภาพดีนะคะ โดยอาหารที่ผ่านกรรมวิธีการถนอมอาหารเนี่ยก็จะเป็นการยืดอายุของอาหารนะคะ ให้สามารถที่จะเก็บไว้ได้นานมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยที่สามารถที่จะเก็บไว้ได้นานกว่าอาหารสดนะคะ ข้อที่2นะคะ เป็นการเก็บอาหารไว้ใช้ในยามที่ขาดแคลนอาหาร หรือว่าในสถานการณ์คับขันค่ะ อย่างเช่นอาจจะเกิดน้ำท่วมนะคะ ปัญหาภัยแล้ง หรือว่าภาวะสงครามต่างๆนะคะ เราก็ยังมีอาหารนะคะ ที่ผ่านการถนอมอาหารแล้วเนี่ยสามารถเก็บไว้รับประทานได้ด้วยนะคะ ข้อที่3นะคะ เป็นการกระจายอาหารนะคะ ไปยังท้องถิ่นต่างๆ หรือว่าไปยังต่างประเทศนั่นเองค่ะ เพราะว่าอาหารที่ผ่านการถนอมอาหารแล้วนะคะ สามารถที่จะมีอายุอยู่ได้นานกว่าอาหารสดนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะสะดวกในการขนส่งนะคะ แล้วก็ไม่เน่าเสียก่อนที่จะถึงมือผู้บริโภคค่ะ ข้อที่4นะคะ เป็นการเก็บอาหารไว้บริโภคนอกฤดูกาลได้นะคะ จะทำให้มีอาหารเนี่ยสามารถที่จะเก็บไว้บริโภคนอกฤดูกาลอย่างเช่น ช่วงที่ไม่ใช่หน้าของส้มที่ออกผลใช่ไหมคะ เราก็ยังสามารถที่จะมีส้มที่ผ่านการถนอมอาหารแล้วเนี่ยเก็บไว้รับประทานได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ ข้อที่5นะคะ เป็นการพัฒนาอาหารเนี่ยให้มีความหลากหลายนะคะ เราก็จะได้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะ ที่มีสีมีกลิ่นนะคะ รสชาติรวมไปถึงเนื้อสัมผัสของอาหารนะคะ ที่มีคุณภาพดีแล้วก็มีความแปลกใหม่ด้วยค่ะ และข้อที่6 ข้อสุดท้ายนะคะ เป็นการส่งเสริมอาชีพนะคะ อุตสาหกรรมขนาดย่อมในครัวเรือนค่ะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการดำเนินธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพในอนาคตได้ค่ะ ต่อมานะคะ อย่างที่เราบอกกันไปแล้วนะคะ เรื่องของความสำคัญของการถนอมอาหารนะคะ ก็คือสามารถที่จะทำให้อาหารเนี่ย ยืดอายุนะคะ อยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำให้เกิดการเน่าเสียของอาหารนักเรียนคิดว่ามีสาเหตุมาจากอะไรได้บ้างคะ เก่งมากเลยนะคะ อันแรกก็คืออาจจะเกิดจากบรรจุภัณฑ์เนี่ยชำรุดเสียหายนะคะ มีการฉีกขาดใช่ไหมคะทำให้เชื้อโรคต่างๆเนี่ยเข้าไปปนเปื้อนในอาหารได้นะคะ มีไหมคะ อาจจะเกิดจากเชื้อราก็ได้ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นอาหารสดก็อาจจะเกิดเชื้อราได้ง่ายกว่าอาหารที่ผ่านการถนอมอาหารนะ ขออีกหนึ่งข้อค่ะ อาจจะเกิดจากการที่ขนย้ายไม่ดีนะคะ หรือว่าขนส่งไม่ดีก็ได้นะคะ การเน่าเสียของอาหารนะคะ เกิดได้จากหลากหลายสาเหตุนะคะ โดยมีดังนี้ค่ะ 1นะคะ เกิดจากสิ่งมีชีวิตค่ะ อาจจะได้แก่น้ำย่อยนะคะ หรือเอนไซม์ค่ะ แล้วก็จุลินทรีย์นะคะ ประเภทเชื้อรา แบคทีเรีย แล้วก็ยีสต์ค่ะ ซึ่งสิ่งมีชีวิตเหล่านี้นะคะ จะทำให้อาหารเนี่ยเปลี่ยนแปลงสภาพไปจากเดิมค่ะ อันที่2นะคะ เกิดจากวัตถุและปฏิกิริยาทางเคมีค่ะ เช่นการใช้ภาชนะนะคะ ที่ทำด้วยเหล็กทองแดงนะคะ หรือว่าตะกั่วเนี่ย จะทำให้สีกลิ่น แล้วก็รสชาติของอาหารเนี่ยผิดปกตินะคะ อาจจะทำให้เกิดพิษแก่ร่างกายได้ด้วยค่ะ และข้อที่3นะคะ เกิดจากสาเหตุอื่นๆค่ะ ที่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการเน่าเสียของอาหารนะคะ การบรรจุภัณฑ์แล้วก็การขนย้ายไม่ดีนะคะทำให้ภาชนะแตกบุบฉีกขาดนะคะ มีรอยรั่ว ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเชื้อรานะคะ แล้วก็แบคทีเรียเนี่ยสามารถเข้าไปปนเปื้อนในอาหารของเราได้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูนะคะก็จะให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันวิเคราะห์สาเหตุการเน่าเสียของอาหารนะคะ ผลที่เกิดขึ้นนะคะ และเสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหานะคะ โดยเขียนเป็นแผนภาพความคิดค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแผนภาพความคิดนะคะ เกี่ยวกับสาเหตุนะคะของการเน่าเสียของอาหารค่ะ เราไปดูสาเหตุการเน่าเสียของอาหารกันเลยนะคะ อันแรกค่ะเกิดจากสิ่งมีชีวิตนะคะ เป็นจุลินทรีย์ประเภทเชื้อราแบคทีเรียและยีสต์ค่ะ 2นะคะ น้ำย่อยนะคะ หรือว่าเอนไซม์ค่ะ สาเหตุที่2นะคะ เกิดจากวัตถุและปฏิกิริยาทางเคมีค่ะ อาจจะเกิดจากการใช้ภาชนะนะคะ ที่ทำด้วยเหล็กตะกั่วแล้วก็ทองแดงนะคะ มาใช้ในการบรรจุอาหารค่ะ สาเหตุที่3นะคะ เกิดจากสาเหตุอื่นๆค่ะ อย่างเช่น การบรรจุภัณฑ์และการขนย้ายไม่ดีนะคะ หรือว่าการใช้ภาชนะบรรจุไม่สะอาดค่ะ หรืออาจจะเกิดจากการฆ่าเชื้ออาหารนะคะ ด้วยความร้อนที่ไม่นานพอทำให้ไม่สามารถที่จะทำลายสิ่งมีชีวิตได้นะคะ ผลที่เกิดขึ้นนะคะ จากสาเหตุเหล่านี้ก็อาจจะเกิดทำให้อาหารเนี่ยเปลี่ยนสภาพนะคะ เกิดการเน่าเสียได้นะคะ หรือว่าอาจจะเกิดเป็นเชื้อราทำให้เกิดเป็นราดำในอาหารนะคะ เกิดแบคทีเรียทำให้เนื้อเนี่ยเน่าเสียได้นะคะ แล้วก็อาจจะเกิดนะคะ พิษแก่ร่างกายเมื่อเรารับประทานเข้าไปนะคะ แล้วก็อาจจะเกิดทำให้เป็นโรคอาหารเป็นพิษก็ได้ค่ะ แนวทางในการแก้ไขนะคะ อย่างแรกเลยนะ เราก็อาจจะจัดเก็บอาหารให้ถูกวิธีนะคะ แล้วก็อย่างที่2นะคะ อาจจะเป็นการถนอมอาหารนะคะ หรือว่าแปรรูปอาหารเพื่อให้อาหารของเราเนี่ยสามารถเก็บไว้ได้นานมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมีคำถามนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันตอบเป็นการทบทวนบทเรียนในหัวข้อนี้ค่ะ คำถามนะคะ การบรรจุอาหารใส่ภาชนะในข้อใดอาจทำให้อาหารเน่าเสีย มีสี กลิ่น รสชาติเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่ะ ข้อที่1นะคะ โหลแก้วค่ะ ข้อที่2ค่ะ ถุงสุญญากาศนะคะ ข้อที่3ค่ะ กล่องสแตนเลสค่ะ ข้อที่4นะคะ กระป๋องทองแดงบุบค่ะ และข้อที่5นะคะ กล่องพลาสติกมีฝาปิดค่ะ นักเรียนคิดว่าเป็นข้อใดคะ เก่งมากเลยนะคะ เป็นกระป๋องทองแดงบุบนะคะ เพราะว่ากระป๋องเนี่ยก็บุบนะคะทำให้อาจจะเกิดเป็นเชื้อโรคต่างๆ เข้าไปปนเปื้อนในอาหารของเราก็ได้นะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับสาเหตุของการเน่าเสียของอาหารกันไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของหลักการถนอมอาหารกันบ้างค่ะ หลักการถนอมอาหารนะคะ เพื่อให้อาหารเนี่ยเก็บไว้ได้นานที่สุดนะคะ โดยไม่เน่าเสียค่ะ จึงเป็นหลักการที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมนะคะ แล้วก็จัดการสิ่งมีชีวิต และปฏิกิริยาเคมีทางวัตถุต่างๆค่ะ ต่อมานะคะ หลักการถนอมอาหารเนี่ยนักเรียนคิดว่ามีหลักการใดกันบ้างคะ อันแรกเลยคือเป็นการป้องกันแล้วก็ยืดเวลาใช่ไหมคะ ในการสลายตัวที่เกิดขึ้นเองของอาหารนั่นเองนะคะ มีไหมคะ ป้องกันนะคะ การเปลี่ยนสีกลิ่นแล้วก็รสชาติของอาหารที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเก็บอาหารไว้นานขึ้นใช่ไหมคะ ข้อต่อมาเลยค่ะ ป้องกันนะคะ หรือว่ายืดเวลาการย่อยสลายของอาหารที่เกิดจากจุลินทรีย์ที่อยู่ในอาหารนั่นเองนะคะ ข้อสุดท้ายเลยค่ะ อะไรคะ เก่งมากเลยนะคะ เป็นการป้องกันการแตกบุบนะคะ แล้วก็ฉีกขาดหรือมีรอยรั่วของบรรจุภัณฑ์นั่นเองค่ะ หลักในการถนอมอาหารนะคะ อย่างที่นักเรียนเนี่ยได้ตอบคุณครูมาเลยนะคะ อันแรกเลยคือเป็นการป้องกันแล้วก็ยืดเวลาการสลายตัวที่เกิดขึ้นเองของอาหารนะคะ เช่นการทำลายหรือว่ายับยั้งนะคะ การทำงานของน้ำย่อยนะคะ ที่อยู่ในผลไม้หรือว่าในเนื้อสัตว์นะคะ ด้วยการใช้ความร้อนหรือว่าความเย็นค่ะ หรือเราอาจจะใช้เป็นสารเคมีนะคะ เพื่อลดปริมาณออกซิเจนที่อยู่ในอาหารค่ะ ข้อที่2นะคะ ป้องกันหรือยืดเวลาการย่อยสลายอาหารนะคะ ที่เกิดจากจุลินทรีย์ค่ะเช่นการทำความสะอาดนะคะ วัตถุดิบค่ะ ก่อนที่จะนำมาใช้ในการถนอมอาหารนะคะ อาจจะทำด้วยการล้างนะคะ การกรองนะ เพื่อกำจัดจุลินทรีย์ที่มีอยู่ออกไปนะคะ เราอาจจะใช้ความเย็นนะคะ หรือว่าทำให้แห้ง แล้วก็เก็บอาหารนะคะ ในสภาวะที่ไร้ออกซิเจน เพื่อลดการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ค่ะ แล้วก็ใช้ความร้อนนะคะ หรือว่าใช้รังสีในการทำลายจุลินทรีย์ก็ได้ด้วยกันนะคะ ข้อที่3ค่ะ เป็นการป้องกันนะคะ การเปลี่ยนสีกลิ่นแล้วก็รสชาติของอาหารนะคะ ด้วยการใช้ภาชนะนะคะที่ไม่ทำปฏิกิริยาเคมีกับอาหารนะคะ เช่นภาชนะสแตนเลสนะคะ ภาชนะเคลือบหรือว่าภาชนะที่ทำจากแก้วก็ได้ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่4ค่ะ ป้องกันการแตกบุบนะคะ ฉีกขาดหรือว่ามีรอยรั่วของบรรจุภัณฑ์นะคะ โดยเลือกใช้บรรจุภัณฑ์นะคะ ที่มีความแข็งแรงนะ มีขั้นตอนการบรรจุที่แน่นหนาแล้วก็ปิดสนิทนะคะ และขนย้ายอย่างระมัดระวังนะ ไม่โยนหรือว่ากระแทกลากบรรจุภัณฑ์ทำให้เกิดความเสียหายค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูก็จะมีคำถามนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันตอบค่ะ คำถามนะคะ การใช้สารเคมีนะคะ เพื่อลดปริมาณออกซิเจนในอาหารจัดอยู่ในหลักการถนอมอาหารข้อใดคะ อันแรกค่ะ ป้องกันการเปลี่ยนสีและรสชาติของอาหารนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ป้องกันการแตก บูบ ฉีกขาด มีรอยรั่วของบรรจุภัณฑ์ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ป้องกันหรือยืดเวลาการสลายตัวที่เกิดขึ้นเองของอาหารค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ป้องกันหรือยืดเวลาการย่อยสลายของอาหารที่เกิดจากจุลินทรีย์ค่ะ และข้อ 5 ค่ะ ป้องกันหรือยืดเวลาการบรรจุภัณฑ์และการขนย้ายที่ไม่ดีนะคะ นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนคะ เก่งมากเลยนะคะ เป็นการป้องกันหรือว่ายืดเวลานะคะ การสลายตัวที่เกิดขึ้นเองของอาหารนะคะ เช่นนะคะ พวกน้ำย่อยที่อยู่ในเนื้อสัตว์นะคะ หรือว่าที่อยู่ในผักผลไม้ต่างๆค่ะ จากเนื้อหานะคะที่เราได้เรียนกันไปในวันนี้ทั้งหมดนะคะ เราสามารถสรุปได้ว่าการถนอมอาหารเนี่ยเป็นวิธีการทำให้อาหารสดนะคะ สามารถเก็บรักษาไว้บริโภคได้นานขึ้นนะคะ และนะคะสามารถที่จะทำด้วยวิธีการยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ หรือว่าพวกเอนไซม์ต่างๆนะคะ ที่มีส่วนทำให้อาหารเนี่ยเน่าเสียหรือว่าเสื่อมคุณภาพ จนไม่สามารถที่จะบริโภคได้ค่ะ ในครั้งนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับความสำคัญของการถนอมอาหารนะคะ สาเหตุการเน่าเสียของอาหารนะคะ รวมไปถึงหลักการถนอมอาหารค่ะ ในครั้งถัดไปนะคะ เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการถนอมอาหารนะคะ ว่ามีวิธีการใดบ้างนะคะ นักเรียนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ